รู้ก่อน ออมก่อน รวยก่อน
KrungsriTheCOACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้
และตอนนี้เราอยู่กับโค้ชแบทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นแบบโอ้ค่ะโค้ชคะ ความตั้งใจในการออมมี แต่ออมไม่สำเร็จ <laughs> วันนี้รบกวนโค้ชช่วยทรานฟอร์มให้เจ้าโอแล้วก็หลายๆคนหน่อยได้ไหมคะ
สองอย่างที่อยากให้ทำนะครับแนะนำเลยก็คือเราต้องหมั่นตรวจสอบสุขภาพทางการเงินครับอย่างเป็นประจำนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราต้องตั้งเป้าหมายการเงินครับ
ตรวจสอบสุขภาพทางการเงินกับตั้งเป้าหมายการเงิน
ใช่ครับ
มาที่เรื่องแรกก่อนเลยค่ะ ตรวจสอบยังไงคะ
วิธีการตรวจสอบนะครับคือเราก็ต้องมีการบันทึกครับรายรับรายจ่ายทรัพย์สินหนี้สินนะครับอย่างน้อยๆนะครับเราควรทำปีละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะ
ค่ะ
เพื่อจะให้เราเห็นได้ว่าเนี่ยสภาพการเงินเราเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจครับว่าเราจะปรับปรุงตัวเองยังไงให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการเงิน
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จดรายรับรายจ่ายค่ะ แล้วปัจจัยที่2ค่ะ คือตั้งเป้าหมายทางการเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป้าหมายที่ดีนะครับควรจะมี2อย่างนะครับคือเป้าหมายระยะสั้นกับเป้าหมายระยะยาวเป้าหมายระยะสั้นที่ผมแนะนำนะคือเก็บเงิน1ล้านบาทแรกให้สำเร็จครับตัวผมเองครับตอนเริ่มต้นทำงานเนี่ยผมมีรายได้
ค่ะ
10,000 บาททำงานที่แรกนะ
ค่ะ
ใช้เวลา7ปีครับเก็บเงิน1ล้านบาทแรกได้นะครับพอเก็บเงินล้านที่2เนี่ยมันง่ายขึ้นครับใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งเดียวครับคือ3ปีมันจะนำมาสู่ตัวเป้าหมายระยะยาวครับ
ค่ะ
คือผมแนะนำว่าควรจะตั้งว่ามีเงินพอใช้หลังเกษียณครับมันต้องมีแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจครับในการที่เราจะยึดติดกับเป้าหมายทำมันให้สำเร็จครับ
ให้กลับมาดูที่เป้าหมายได้ แรงบันดาลใจที่ว่านี้มันคืออะไรคะ
ครับคืออย่างเช่นนะครับถ้ามีแฟนนะครับเราอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเก็บเงินแต่งงานหรือว่าถ้าแต่งงานแล้วเรามีแผนจะมีลูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีตั้งเป้าหมายเก็บเงินครับเพื่อลูก
อ๋อ ค่ะ มันก็จะทำให้เราแบบเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น แล้วมีคำแนะนำอะไร มีเทคนิคอะไรอยากจะแชร์กับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องการออมอีกคะโค้ชคะ
โอ้ยินดีเลยครับก็จริงๆแล้วในด้านการเงินเนี่ยมันจะมีหลายด้านนะอย่างเช่นรายได้รายจ่ายเงินออมทรัพย์สินหนี้สิน5ด้านนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะแชร์เทคนิคให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างด้านแรกเลยนะครับเรื่องของรายได้เนี่ยครับเราต้องพิจารณาครับเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะการทำงานประจำเนี่ยมันเพียงพอไหมถ้าไม่พอเราจะต้องหารายได้เสริมครับ
อันนี้ในส่วนของรายได้
ในด้านถัดมานะครับรายจ่ายอันนี้จริงๆใกล้ตัวกว่าแล้วก็สามารถที่จะลดได้ง่ายกว่านะหารายได้เพิ่มมันยากกว่านะหนึ่งก็คือการบันทึกรายจ่ายประจำวันนะครับ
ค่ะ
บันทึกเนี่ยอยากให้บันทึกเป็นหมวดหมู่ครับเราจะได้รู้ว่าเมื่อเทียบปีแล้วเนี่ยอะไรที่เราใช้เพิ่มเยอะอย่างเช่นเราอาจจะชอปปิ้งเพลินไปเดินห้างเพลินเงี้ยหมวดเนี้ยเราลดลงได้ไหมสิ่งที่เราฟุ่มเฟือย
ค่ะ ก็คือเหมือนดู need กับ want ไหม
ใช่ครับ
ว่าอันนี้จำเป็นแค่ไหน ถ้ายังไม่ได้จำเป็นถึงขนาด need เนี่ย รอไว้ก่อนได้ไหม
ถูกต้องครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญนะครับเราต้องคิดถึงว่าทำไงให้เราซื้อได้ถูกที่สุดครับ
ค่ะ
มี2อย่างนะครับก็คือเราจะดูจากร้านที่ไปซื้อครับเปรียบเทียบครับอย่างเช่นของเนี่ยเราไปซื้อที่ห้างกับซื้อออนไลน์อันไหนถูกกว่ากัน
เทียบราคาเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะดูว่าวิธีการจ่ายแบบไหนที่จ่ายแล้วถูกกว่าหลายครั้งเนี่ยเราจะพบว่าบัตรเครดิตเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการจ่ายด้วยเงินสดครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้ตัวส่วนลดคะแนนสะสม ได้กลับมาครับ
ค่ะได้ cashback แล้วก็ได้ point นำมาใช้เป็นส่วนลดอื่นๆได้อีกด้วยอันนี้คือในส่วนของค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ ครับ
ส่วนถัดไปค่ะ
ส่วนถัดไปนะครับคือเรื่องของเงินออมครับประการแรกเลยคือจำเป็นต้องมีเงินออมอย่างน้อยครับเผื่อฉุกเฉิน6เดือน
อืม
6เดือนในที่ไม่หมายความว่าสำรองไว้เป็น6เท่าของรายจ่ายครับเช่นคุณมีรายจ่ายอยู่เดือนละ
อืม
20,000 บาทครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมีเงินออม
ค่ะ
120,000 บาท
อ๋อ
เป็นต้น
ค่ะก็ลองทำตามที่โค้ชแนะนำได้อ่ะข้อถัดไปค่ะโค้ช
มาเรื่องของทรัพย์สินครับ
ค่ะ
ทรัพย์สินเนี่ยก็คือสิ่งทั้งหมดที่เราทำมาหาได้เนี่ยครับเราไม่ควรใส่ไว้ในตะกร้าเดียวครับความหมายก็คือว่าเราจะเก็บเงินบางส่วนเป็นรูปแบบของออมทรัพย์ฝากประจำหรือจะทองคำรถบ้านแล้วแต่เลยครับแต่ไม่ควรอยู่ในที่เดียวทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับ
อืม และข้อสุดท้ายค่ะโค้ช
ข้อสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยสำคัญเลยเรื่องหนี้สินครับเราควรที่จะมีหนี้ไม่เกิน2เท่าของทรัพย์สินครับอย่างเช่นคุณตอนนี้มีทรัพย์สิน1ล้านบาทครับ
ค่ะ
หนี้ทั้งหมดเลยนะครับหนี้บ้านหนี้บัตรหนี้รถเนี่ยรวมหมดไม่เกิน2ล้านแต่เข้าใจครับว่าบางครั้งในช่วงของชีวิตเก็บเงินแต่งงานซื้อบ้านเนี่ยมันอาจจะทำให้เราผิดวินัยในระยะสั้นครับแต่ผมคิดว่าเราควรต้องมีวินัยในระยะยาวก็คือว่ากำหนดไปเลยว่าเราจะกลับมาที่ไม่เกิน2เท่าเนี่ยระยะเวลาไม่เกิน5ปี
โอ้ให้โอกาสตัวเอง
ใช่ครับ
<laughs> มีคำแนะนำไหมคะว่าในกรณีที่เรามีแบบหนี้หลายตัวแล้วเราควรที่จะรีบโปะรีบจ่ายอะไรให้หมดก่อนค่ะ
ลำดับการจ่ายหนี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะดูจากว่าตัวเงินกู้ไหนดอกเบี้ยสูงครับควรจ่ายก่อนตัวดอกถูกเนี่ยอาจจะจ่ายไว้ที่หลังนะครับก็จัดลำดับกันไป
ค่ะ หลายคนน่าจะนำเทคนิคการเงิน5ด้านนี้ไปจัดการตัวเองเพื่อให้ออมเก่งมากขึ้น
ครับผม
นะคะฟังเคล็ดลับดีๆจากโค้ชแบทกันไปแล้วก็ลงมือออมออมมากออมน้อยไม่สำคัญเท่าคุณกับเริ่มออมในวันนี้แล้วถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยครับต้องเริ่มก่อนครับรวยกว่าครับ
ได้ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณเคล็ดลับเทคนิคดีๆจากโค้ชแบทมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
และคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือปัญหาทางการเงินที่อยากรู้ถามเข้ามาได้เลยค่ะในรายการเราทุกช่องทางผ่านทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ KrungsriSimple ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจ้าโอโค้ชแบทและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ